เคเริ่มแล้วค่ะ
ใช่ใช่
อ่าโอเคอ่าน
ต้องต้องเก็บไว้หมดค่ะอาจารย์
นอนเลยนอนเลย
ยังไม่เชี่ยวชาญ
อืมอืม
เอาเอาลูกในหูก่อนที่ว่าต้องการ ต้องการอยากรู้อยู่เอาหมอนมาลูกหนึ่งนอนนอนนั่นก็ได้นอนเลย
อืม โอ้ ก่อนคอดังก็แก๊กก็แก๊กหมุนซ้ายหมุนขวาเปียเปียเปียลั่นตอนนี้หายไปแล้วค่ะ เออเงียบไปเยอะ เออนิดหน่อย
อ่ะมาดูเลยครับ
ค่ะ
คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหูทั้งหมดนะครับ เหมือนที่อาจารย์เป็นอยู่ทุกวันนี้แหละแต่ของอาจารย์นี่โอเคแล้วทุกวันนี้ไปไปนวดรักษามานะ คนที่มีอาการหนึ่งนะครับบ้านหมุนมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวโคลงเคลงนะ
ค่ะ
เกี่ยวกับหูทั้งหมดที่มีอาการเกี่ยวกับหูทั้งหมดหรือมันมีอยู่สองอาการหนึ่ง ก็คือที่แผนปัจจุบันก็ว่าก็คือน้ำในหูไม่เท่ากัน แล้วก็หินปูนในหูเคลื่อน นะ
อืม
มีก็ทั้งสองอย่างนี้ก็มีอาการเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าหินปูนในหูเคลื่อนหรือว่านิ่วในหูนะอันนี้จะรุนแรงกว่า
อืม
จะจะรุนแรงกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน นะเพราะว่ามันจะหมุนมากเลยหมุนจนอาเจียนเลยมันจะพาขึ้นมาหมดเลยให้เราอาเจียนออกมาหมด นะแล้วลืมตาไม่ไม่ได้เลย
อืม
นะ อันนั้นก็คือที่รุนแรงที่ที่สุดเกี่ยวกับหู นะครับเกี่ยวกับหูรุนแรงมากเลยตัวตัวนั้นนั่นนะ และอีกตัวหนึ่งที่เราเจอบ่อยๆก็ก็ก็คือหูอื้อ นะหูอื้อหรือว่า มันลมในหูมากเกินไปนะครับอันนี้มันเกิดจากหูอื้อนี่เกิดจากหูชั้นกลาง
อืม
ส่วนหินปูนนั้นในหูของเราแบ่งออกเป็นสามสามชั้นนะชั้นในสุดก็คือส่วนที่เป็นหอยกอยโก่งของมัน
ค่ะ
ถ้าเรามองตามกายวิภาคใช่ไหมส่วนที่เป็นหอยหอยโก่งกลมๆน่ะในสุดเลย
อืม
นั่นแหละตรงนั้นนะที่ว่า นิ่วหรือน้ำในหูไม่เท่ากันอยู่ในหูชั้นในสุด นะ ส่วนหูชั้นกลางก็คือทำให้เราหูอื้อได้ยินเสียงไม่เท่ากันนะหรือว่ามีเสียงดังมาจากในหู
มันมีเยื่ออยู่บังอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
นะ ใช่มันมีเนื้อเยื่อบางๆอยู่ก็เกิดไปแก้หู
อืม
เขาบอ
นะ
อืม
กว่าดำน้ำแล้วมันอื้อก็เลยไม่
ใช่บางคนที่ว่าโดน
อืม
ดำน้ำหรือว่าแรงกด
แสดงว่าแรงดันข้างในมันมันขยายเนาะ
อากาศเหมือนเรานั่งเครื่องบินเห็นไหมหูอื้อเห็นไหมเพราะอะไรเพราะแรง
อ่าอ่า
อ่า
กดอากาศระหว่างอากาศในหูของเรากับอากาศภายนอกมันกดดัน
อ่ามันมันขยายตัวไม่เท่ากันนะ
มันมันปะทะกัน มันทำให้เท่ากันทำให้เราหูอื้อหรือมีอาการวูบขึ้นมา
อืม
นะนั่นหูชั้นกลาง นะส่วนหูชั้นนอกก็คือเกี่ยวกับการได้ยินที่ว่ามันมันมีเสียงดังหรือว่า
อ๋อที่แบบจิ้งหรีดเหรอคะอาจารย์
เช่นว่าเราได้ยินเสียงปืนหรือเสียงระเบิดอะไรพวกนี้นะ
อ๋อ
ก็คือมันมันเป็นแรงบีบขึ้นมาเออทำให้เรา
กระแทก อ่าอ่า
มีผลกับหูชั้นชั้นนอกแต่มันส่งผลกับหูชั้นกลางได้
อ๋อ มันโดนเสียหายแล้วเนาะไอคนที่บอกว่าได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องอยู่ตลอดเวลา
เออ เออนั่นหูกับหูชั้นชั้นชั้นกลาง
อ่า
ส่วนหูชั้นในก็เหมือนอย่างที่บอกก็คือสองอาการคือ น้ำในหูไม่เท่ากันกับนิ่วในหูหรือว่าหินปูนเคลื่อน จะ
อืม
บ้านหมุนเลยอันนั้น
แล้วเคสที่แบบโดนเสียงดังๆกระทะไอ้ทำลายนี่มันจะมีโอกาสกลับมาไหมคะ
เนี่ย ก็ถ้าว่านะถ้าว่าแก้วหูไม่ไม่ทะทะลุนะหรือว่าไม่ไม่เสียหายมากมันก็กลับมาได้ นะมันอยู่ที่แก้วหูบางๆตรงนั้น
อ๋อ
เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงเขาทะลุไม่ทะลุ
แหละ ต้องไปตรวจนะส่องกล้อง นะถ้าเรามีอาการผิดปกติหมอจะส่องกล้องดูมันมีเครื่องส่องกล้องดู
อ๋อ เขาเจ็บไหมอะคะอาจารย์
ไม่ก็ใส่ที่รูหูของเราเองก็เมื่อ
ไม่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 ถึงไม่ถามเรื่องถามเรื่องเอ่อการ
เอาถ้าว่าแก้วหูทะลุ
test แต่ว่าคนที่มีเคสอุบัติเหตุแบบนั้นนะเขาจะรู้เจ็บเจ็บไหม
มันจะรู้สึกเจ็บแรกๆกันอ่ะมันจะแป๊บขึ้นมา
อ๋อ
มันจะแป๊บเดียวแล้วมันก็หูก็มันอื้อไปเลยกันนี้มันไม่ได้ยินอะไรเลยเออมันได้ยินมันจะมันเสียงออกมาทางลมเหมือนลมออกจากหูตลอดเวลาไง
อ๋อคือไม่ได้ยินเลยอ๋อ ค่ะ อ๋อเพราะว่า
นะ นั่นน่ะแก้วหูแตก
เออ อ๋อ เออ
นั่นแหละก็คืออาการต่างๆ
เนาะ
ถ้าว่า ทั้งหมดนี้นะครับการนวด กดจุดช่วยได้ระดับหนึ่ง นะถ้าว่าไม่รุนแรงจริงๆถ้าเราทำบ่อยๆหายเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะหายเหมือนกัน
อืม
แต่การนวดก็คือจากถ้าหูอื้อธรรมดาเราใช้จุดสี่สี่จุด นะเริ่มจากหูชั้นชั้นกลางก่อนนะครับมันมีอยู่สองอย่างก็คือการกดจุดรักษาหูชั้นกลาง ข้อที่หนึ่งข้อที่สองการกดจุดรักษาหูชั้นชั้นในสุด นะชั้นในตัวตัวหอยหอยโข่งของมันนะชั้นในสุด นะ เอาหูชั้นกลางนะครับหูชั้นกลาง จุดที่ที่หนึ่งนะครับเราก็นวดพื้นฐานคอให้เขาก่อนเส้นหนึ่งเส้นสองคอ นะครับนวดเส้นหนึ่งเส้นสองคอ
อืม
ให้มันหย่อนก่อน แล้วก็นวดกลึงรอบกกหูทั้งหมดเลย ดูจากนี้นะครับจากนี้เลยจากจุดรอยรอยบุ๋มตรงนี้ อ่ารอยรอยบุ๋มตรงนี้นะครับเรานวดขึ้นมาอย่างนี้ นวดขึ้นมาอย่างนี้เลย รอบกกหูเลยอ่านวดรอบนี้เลยนวดกลึงมา
อืม
นะครับนวดกลึงมาอย่างนี้เลย สักรอบสองรอบนวดกลึงเนี้ยจนขึ้นมาถึงกระหมับนะครับถึงกระหมับแล้วก็หน้าหู รอบแรกเรานวดกว้างวงแคบก่อนนะครับแนวนี้ก่อนแนวกกหูก่อนหลังกกหูแนวนี้ แล้วก็ก็ขึ้นมานี้ เห็นไหมนี่รอบรอบที่หนึ่งพอรอบที่สองเราขยายวงกว้างออกมาเห็นไหมครับขยายวงกว้างแล้ว อ่ะ ก็มาถึงขากรรไกรมาเนี้ยอ่ะออกมากว้างขึ้น พอรอบที่สามเราก็ตีวงกว้างไปอีกนี่ก็คือตีวงกว้างออกไปเห็นไหม อ่า
ค่ะ
อ๋อวนรอบหู
มาถึง อ่ารอบหูนะครับสามรอบ
วน องลีนะ
เออ
ตามหูเลย
เออแล้วก็พอ พอรอบที่สามมันเราจะอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ขมับเลย
อืม ค่ะ
นะครับวนมาที่ขมับเนี้ยอ่าที่ขมับเลย จนมาถึงจุดสุดท้ายก็คือจุดสูงสุดของใบหูที่มีเส้นคึกๆอยู่เนี้ยที่เรากดๆอยู่เนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย อ่า เสร็จแล้วพอเรานวดพื้นฐานสามรอบเสร็จ คราวนี้การกดจุดครับ ถ้าเกี่ยวกับหูชั้นกลางนะครับเราใช้แค่สี่จุดก็คือบนล่างหน้าด้านหน้าด้านหลัง
ค่ะ
สี่สี่จุด วิธีกดจุดนะครับสี่จุดเราต้องตั้งศูนย์ก็เรียกการตั้งศูนย์หูเราต้องกดทั้งสองข้างพร้อมกัน นะครับทั้งซ้ายทั้งขวา
ค่ะ
นะ
แสดงว่านวดวนรอบหูก่อนทั้งสองข้าง
ใช่แต่เราการนวดวนนี่เรานวดเฉพาะข้างที่มีอาการนะข้างที่เป็นส่วนข้างที่ไม่เป็นเราไม่ต้องนวด
ค่ะ
แต่การกดจุดเรากดจุดพร้อมกันทั้งสองข้างซ้ายขวา
ค่ะ
นะ จุดที่หนึ่งครับที่เราต้องกดก็คือจุดใต้ติ่งหูตรงนี้ก่อนที่เป็นรอยรอยบุ๋มอยู่เนี้ยรอยบุ๋มนี้
อืม
จุดนี้นะรอยบุ๋มนี้อ่าทั้งสองข้างเราตั้งกันอย่างนี้ ตั้งอย่างนี้นะครับ กดแล้วก็ดันขึ้นเล็กน้อยอย่างนี้
อืม
ใช้เวลาสิบวิเหมือนกัน นะครับอ่า กดแล้วก็ดันขึ้นเล็กน้อยเนี่ยอย่างนี้ นี่จุดที่หนึ่งนะครับ พอกดบนแล้วครับการนี้เราไปกดข้างบนข้างเออกดล่างแล้วกดบนจุดสูงสุดของใบหูจุดจุดนี้ครับ อ่าที่มีเส้นกึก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 อยู่เนี่ยนะที่กึกกึกอยู่นะจุดสูงสุดของใบหูจุดจุดนี้
อืม
อ่าจุดจุดนี้เลย กดแล้วก็ดันกลับลงมาทางหู ดันลงข้างล่าง นะครับกดแล้วดันดันดันลงลงล่างนะครับกดอย่างนี้แช่ไว้สิบวิเหมือนกันแล้วก็ปล่อยอ่า อย่างนี้แช่แล้วปล่อย อืมอย่างนี้นะครับ พอจุดที่สามครับจุดหน้าหูก็อยู่นี้หน้าติ่งหูปลายแหลมอยู่หน้าติ่งหูนี้ครับจุดนี้ทั้งสองข้างอยู่จุดนี้
อืม
หน้าติ่งหู อ่าหน้าติ่งหู กดก็เหมือนกัน กดเข้าหาหูทั้งหมดเลย ดันเข้าอย่างนี้ใช้เวลาสิบวิเหมือนเดิม อ่า
อันนี้มันล็อกลมนะ
อ่ามันจะล็อกลมไหมครับอ่าเห็นไหม นี่
อืม มันเป็นเยื่อที่แบบบางๆแต่ลมมันทะลุได้นะคะ
อ่า ใช่ใช่ นะ จุดสุดท้ายครับจุดหลังหูกึ่งกลางเลยกึ่งกลางนี้ อันนี้ก็เหมือนกันอยู่กึ่งกลางหูติดชิดใบหูด้านหลังกึ่งกลางเลยครับ อ่า เนี่ยกึ่งกลางนี้แหละอ่าเอาเลยนะจุดนี้เลยครับหลังหูเลยจุดจุดนั้นเลย
ขอดูหน่อยค่ะ อ่า ค่ะอ่าน้อง
อ่า
นี่โอเค
กดแล้วก็ดันเข้ารูหูทั้งหมดเลย จุดตรงนี้ครับ อ่า อืมอย่างนี้ นี่คือการกดจุดรักษาหูชั้นกลางนะครับ นะจุดที่หนึ่งอยู่นี้ จุดที่สองจุดสูงสุดของใบหูจุดที่สามอยู่นี้ครับ จุดที่สี่หลังหู นะ
เดี๋ยวหนูขอดูหลังหูหน่อยค่ะ
อ่าหลังหูก็จุดจุดนี้กึ่งกลางเลยกึ่งกลางนี้
อืม
ตรงนี้เลยเหรอคะ
อ่าอ่ากึ่งกลางนั้นเลยที่เป็นรอยบุ๋มเล็กๆอยู่อะที่เป็นเอง
อ๋อมันรู้สึกจี๊ดเข้าไปข้างใน
เอ่อที่เป็นเองเล็กๆอยู่เนี่ย อ่าจุดนี้ นะ นี่คือหูชั้นกลางแก้หูอื้อ วิงเวียนนะครับ
อืมชอบเป็นบ่อยเหมือนกันนะอาจารย์
หรือนะ อืม อ่า
ช่วงที่ร้อนๆอ่ะ
นั่นแหละ
อืม
เสร็จแล้วหูชั้นกลางสมมติว่าเราตั้งศูนย์หูเสร็จแล้วคราวนี้เรามาดูว่าการดูดของหูลมดูดลมหูดูดเท่ากันไหมก็คือเราเอามือของเรากบอย่างนี้นะครับสองข้างกบอย่างนี้
อืม
เนี่ยกบอย่างนี้เลยกดให้แน่น นะ
อืม
และนับหนึ่งถึงสิบแล้วปล่อยพร้อมกันทั้งสองข้างเห็นไหมลมมันจะลมมันจะดูดมือเรา
อืม
อ่าพอเราตั้งศูนย์แล้วก็คือ ทดเทสอย่างนี้ดูอ่า อ่า ดูมันลมมันจะดูดออกจากในหูของของคนไข้
อาจารย์คะ ไออาการที่ว่าเราปิดมือปิดรูหูของคนไข้ถ้าเกิดว่าไม่มีการนวดมาก่อนทำแบบนั้นมันมีผลอะไรไหมคะ
ก็คือมันก็คือถ้าว่าเราอยู่ๆเราสมมติว่าเรานั่งนั่งอยู่ช่วยเหลือตัวเองกันนะสมมติเรารู้สึกว่าหูอื้อหรือว่ามึนหัวเราก็ปิดได้ตัวเองได้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เออไม่เคยทำเหมือนกันนะ
แล้วก็ปล่อย
เป็นการเหมือน
มันจะปึ๊บ
พร้อมกันเออ
ปล่อยให้อากาศมันวิ่งออกอย่างเงี้ย
เออแล้วก่อนอาการหมุนเวียนในหัวเราจะรู้สึกว่าหน้าผากเราจะโล่งขึ้น
อืม มันจะโล่งขึ้น
อ่าตาสว่างขึ้น
ใช่ค่ะ
นะ เหมือนเรานั่งอ่านหนังสือเยอะๆตามัวอย่างเนี้ย
ใช่
ทางที่ดีก็คือกดจุดนี้เสร็จแล้วใช่ไหมจุดอุณอุณอุณาโลมเสร็จแล้วอ่าอุณาโลมเราก็กดหู
อืม
อ๋อ
ปล่อยสองข้าง
อืม
มันจะรู้สึกว่าเออสมองเราโล่งขึ้นตาสว่างขึ้น
อืม
นะอันเวลาคนในกรณีที่เราใช้สายตาเยอะๆหรือว่ามีอาการหูอื้ออะไรขึ้นมาอันการการกดตัวเองนั่นนะ
ใช่
ก็ครั้งก่อนไปแช่น้ำไงที่ถามอาจารย์
อ่า
แล้วมีคนหนึ่งเขาบอก สงสัยน้ำมันเข้าหูหูมันอื้อหนูก็ไม่รู้หนูก็
อ่าอ่า
ใช่
จำได้ว่าอาจารย์เห็นนะกดรอบๆหูหนูก็กดไปรอบๆหู
อ่า นั่น
กดไปแล้วมันดังแปะเขาบอกว่ามันดังแปะเลย
อ่า
สงสัยหายแล้วมั้ง
อืม
เออก็คงหายอะแต่หนูอะเอ๊ะ
โอ้ยังงงอยู่ใช่ไหม
<laughs> งง
งงตัวเองใช่ไหมว่าไปกดตัวโดนอะไร
งงอะ ว่าเออมันตรงไหนว่าจุดไหนว่ามันดังแปะ
นะ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าแก้หูชั้นกลางนะเอามาดึงมาดูหูชั้นชั้นในกันนี้
อืม
หูชั้นในนะครับการกดอีกรูปแบบหนึ่งหูหูชั้นใน ก็คือเรานวดพื้นฐานเหมือนเดิมนวดพื้นฐานคอไหลให้เขาเหมือนเดิมคลายเส้นคอให้หย่อนเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ เรามาเอาหกจุดด้านด้านทั้งหมดหนึ่ง สองสามด้านหน้าและด้านหลังครับหลังหูสามจุดเหมือนกันจุดที่หนึ่งหนึ่งสองสามอยู่นี้ นะหกจุดขึ้นมา
อืม
ตามขอบหูใช่ไหมคะ
นะครับ ตามขอบหูใบหูเนี่ยชั้นในครับหูชั้นในนะขอบใบหูชั้นในเลยนะ วิธีกดนะครับเราจะกดจากบนลงล่างทั้งสอง จุดแรกก็คืออยู่นี้ครับจุดนี้เลยริมใบหูจุดนี้ จุดนี้เลยนี่จุดนี้ นะครับจุดนี้เลยกดแล้วก็ดันลดดันดันลงล่างเข้าหู ตรงนี้ นะครับกดตรงจุดนี้เลยดันลงล่างเข้าหู อ่า มันจะเย็นวาบกันในรูหูไหม
ริมใบหูเหรอ
นะเอาลองดู
เนี่ยเข้า
อ่าเข้าได้ใช่ไหมอ่าเนี่ยมันจะพอปั๊บเรากดเบาๆกดเบาๆแค่นี้ครับอ่ามันจะรู้สึกว่าลมเข้าในหูเย็นวาบลงไป นะ
อืม
นั่นแหละ มันจะมันจะถึงหูชั้นชั้นในเลยครับจุดจุดนี้นะ จุดที่สองก็เหมือนกันก็อยู่ตรงนี้แอ่งข้างหน้าตรงนี้เมื่อกี้เรากดที่ติ่งหูใช่ไหมติ่งหูด้านหน้าตรงนี้จุดเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี้เราเลื่อนลงมาครึ่งเซนมันอยู่ที่แอ่งติ่งหูตรงนี้
อ๋อมันเป็นเนื้อนุ่มๆอยู่
อ่าเนื้อนุ่มๆครับติ่งหูตรงนี้ กดแล้วก็ดันเข้าในรูหูเหมือนกัน ตรงนี้
มันรู้สึกตื้อๆค่ะ
อ่ามันจะตื้อๆครับพอเรากดแต่มันจะโล่งเพราะว่าเราปล่อยมือปั๊บมันจะโล่งเลย
อ๋อหนูรู้หนูรู้สึกมีเส้นเลือด
เหมือนมันไปถึงกรามด้วยไหมอาจารย์
ใช่
มีเส้นเลือดอยู่ตรงนี้เต้นตุ๊บ
อันเนี้ยรู้สึก
อ่า
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
นั่นแหละ
อืม
เออรู้สึกเหมือนไปกรามด้วยไป
เนี่ย มันจะไปกลามมันจะเข้าไปในหูชั้นในหมดเลยนะ
อืม เป็นเหมือนเส้นเลือดเป็นประสาทอยู่อะ
อ่านะครับมันมันจะเป็นเส้นประสาทหูอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยพอเรากดตรงนี้อืมกดตรงนี้แค่เบาๆนะครับ อ่า อ่า อย่างเนี้ย มันจะเข้าไปถึงหูชั้นในเลย จุดที่สามนะครับอยู่ตรงนี้ อยู่กึ่งกลางเนี้ยอยู่กึ่งกลางสามเหลี่ยมใบหูเนี่ยครับใบหูเนี้ยอยู่แนวนี้แนวใบหูชั้นล่างที่เป็นแอ่งอยู่เนี่ยนิดเดียวเนี้ยเอากูจุดจุดนี้ครับ จุดจุดนี้นะจุดตรงนี้
อืม
กดแล้วก็ดันขึ้นเล็กน้อย นะครับกดแล้วดันขึ้นเล็กน้อย
มันปิดรูหูใช่ไหมคะ
อ่าเห็นไหม มันจะเข้าขึ้นไปข้างใน
พี่ พี่รู้สึกมันปิดรูหูไหม
รู้รู้สึก
อ่ามันจะเป็นอ่ามันจะ
สงสัยหนูกดไปกดจุดนี้มั้งหนูก็ไม่รู้หนูก็กดไปมั่ว
อ่า เออ
มันเหมือนมีลมดันพยายามจะดันออก
เนี่ย ใช่เนี่ยลมมันคือลมมันจะต้านระหว่างข้างในข้างนอกพอเราปล่อยปั๊บมันจะ
ๆอืม
พอปล่อยมันก็ออก
อ่า
อ่า
นั่นแหละจุดนี้นะครับจุดนี้ อ่า อันนี้นะครับหนึ่งสองสาม นะหูชั้นชั้นในนะครับ ต่อไปครับ จุดที่สี่ก็เหมือนกันอยู่ข้างหลังหูตรงนี้ ข้างหลังหูตรงนี้ครับจุด เนี่ยหลังกกหูเลยตรงนั้นข้างเลยตรงนี้จุดนี้ จุดนี้นะครับจุดนี้เลย กดก็เหมือนกันดันเข้ามา ครับดันเข้ามาเลย อ่า มันจะส่งผลกับจุดข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ยนะครับเหมือนกันเลยเนี่ยอันนี้เลย
ค่ะ
อ่า พอจุดต่อไปก็เหมือนกันครับตรงกันข้ามกันเลยเนี่ยจุดจุดนี้เหมือนกัน อ่าจุดจุดเนี้ย แต่ห่างออกมานิดหนึ่งที่มันเป็นรอยรอยที่มันเป็นโหนกอยู่ตรงเนี้ยโหนกกระดูกอยู่ตรงเนี้ยห่างเมื่อกี้อยู่ชิดใบหูนี้นะ
ค่ะ
อ่าจุดนี้ชิดเลยแต่ตอนนี้ออกห่างมานิดนึงที่ที่โหนกกระดูกนะครับกระดูกเนี้ย
แล้วก็มันมีเหมือนเป็นข้อต่ออยู่นิดนึงไหมคะ
กระดูก
ใช่เนี่ยเป็นข้อต่อ
มันวังอยู่นิดนึง
เออมัน
เป็นสันกระดูกอยู่นี่ไหม
มันกึดกึดเนาะ
เออเป็นจุดกัน
เป็นเหมือนสองอัน
มัน
เออนั่นนะกระดูกอ่อนนะครับกระดูกอ่อนตรงเนี้ยเนี่ยกดเข้าไปอย่างเนี้ย
ชนกัน
อ่านะครับมันจะนี้มันจะเข้าไปก้านสมองเลยจุดจุดนี้ถ้าเรากด ลึกเข้าไปนะครับมันจะเข้าไปถึงก้านสมองเลย
อืม
อืม นะ มันจะถ้าเรากดถูกจุดนะครับ
<laughs> ร้อนในหู
เออมันจะออก
เหมือนลมร้อนออกมาเลย
ร้อนไป เออ ร้อนไปหัวถึงกั้นเข้าถึงก้านสมอง
ถูกกระเป๋าอันเนี้ย
เชิญเลยครับ นะเข้าถึงก้านสมองเลยจุดจุดนี้ จุดสุดท้ายนะครับจุดสุดท้ายก็คือจุดนี้ที่มันเป็นแอ่งอยู่สันกระดูกตรงนี้ ตรงนี้แบ่งแอ่งเมื่อกี้แอ่งนี้นะที่เรากดแอ่งนี้นะ
อืม
แอ่งแอ่งด้านด้านในนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้กระดูกซึ่งตอนนี้กระดูกก็อยู่ตรงนี้เราเลื่อนออกมาครึ่งเซนก็อยู่สันกระดูกนี้ครับกระดูกอ่อนตรงนี้ ตรงนี้เลย นะครับตรงนี้เลยกดแล้วก็ดันขึ้น
อืม
กดกระดันดันขึ้นอย่างนี้ อ่า เห็นไหม เนี่ยกดดันขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ อืมนี่แหละ
โอ้ยเบาๆก็จี๊ด
อันนี้แค่ในเอ่อ หูชั้นชั้นในก็มีอยู่หกจุดหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก นะครับ ส่วนหูชั้นกลางเมื่อกี้ก็มีอยู่สี่จุดเราเริ่มจากจุดนี้หนึ่ง
หนึ่ง
หลังหู
สอง
สอง
หัวหู
สามสี่
สามสี่
นะครับสี่จุดนะการแก้โรคเกี่ยวกับหูทั้งหมดนะ
อืม
นั่นแหละ เข้าใจนะการนี้อ่า
เข้าใจไหมหนูกดไม่รู้จำได้ว่าตอนนั้นอาจารย์ก็เลยกดไปมั่วๆไม่รู้อันไหน
เออ
เขาบอกมันดังแปะแล้วมันก็หายมันก็ก็เลยเอ้ยกูกดเลย
มันน่าจะเป็นลมดันออกมาแปะ
เออลมดันเร็วเออ
มันมันแค่ไอ้นี่ไงแช่น้ำอ่ะแช่น้ำร้อนแล้ว
เออ
อืม
นั่นแหละ
มันมี ความดันนี่มั้ง
นั่นแหละ เนี่ยถ้าว่าเจอคนหูอื้ออะไรไปทดลองได้ได้เลย